ทุกท่านทราบไหมคะว่าการที่เราจะฝึกให้ลูกเรานะคะ เป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ คนอื่นอาจจะบอกว่าเด็กอัจฉริยะหมายถึงเด็กที่มีความสามารถพิเศษใช่ไหมคะ หรือตามพจนานุกรมบอกว่าเด็กอัจฉริยะนะต้องเป็นเด็กที่พิเศษนะ มีความสามารถมากกว่าเด็กอื่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับในความคิดของครูองุ่นแล้วเด็กอัจฉริยะนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะสร้างให้ลูกเราเป็นเด็กอัจฉริยะได้นะคะ เพียงแค่เราคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้าใจแนวคิดแล้วก็หลักการในการสร้างลูกให้เป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ เราลองดูนะว่าเราพอจะนำไปปรับใช้ในส่วนไหนได้บ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ครูองุ่นก็จะสรุปมาให้ทั้งหมดนะคะ 9 ประการด้วยกันนะคะ ซึ่ง 9 ประการนี้เป็นวิธีการที่จะเป็นแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่นำไปใช้ในการเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ 1 ก็คือ คุณพ่อคุณแม่คะ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความเข้าใจนะคะว่าเด็กอัจฉริยะนะ ไม่ใช่เลิศเลอจนเกินไป ใครๆเนี่ย เข้าไม่ถึงเลยทำไม่ได้หรอกมันพิเศษเหนือคนอื่นใด แบบเนี้ยไม่ใช่นะคะ ให้เราเปลี่ยนความคิดใหม่นะ เด็กอัจฉริยะก็คือเด็กที่เป็นใครก็ได้ค่ะ ที่ได้รับการเลี้ยงดูพัฒนามาอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะ ทุกๆคนเด็กทุกๆคนสามารถเป็นเด็กอัจฉริยะได้ค่ะ 2 นะคะ เราต้องสร้างลูกให้เป็นเด็กมีจินตนาการค่ะ ทุกคนคงเคยได้ยินไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ พูดบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้ นะคะ จินตนาการก็คือความคิดสร้างสรรค์ ถ้าลูกเรามีความคิดที่สร้างสรรค์ แม้เขาจะมีความรู้ไม่มาก เขาก็จะสามารถที่จะต่อยอดไปได้ แล้วเขาสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์หาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมีวิธีการนะคะ ครูองุ่นจะเอามาให้ 4 วิธีนะคะ ว่าเราจะทำยังไง ที่เราจะสามารถสนับสนุนให้ลูกเราเนี่ยมีจินตนาการที่ดีล้ำเลิศนะคะ 1 นะคะก็คือปล่อยค่ะ เราต้องปล่อยให้ลูกได้เป็นตัวของตัวเองในแนวทางที่ถูกต้องของเขานะคะ เราจะไปจำกัดเขามากเกินไปให้เขาอยู่ในกรอบที่เราวางไว้ ไม่ให้เขาคิดหรือทำอะไรเลยแบบนี้มันจะเป็นการควบคุมมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราลองปล่อยบ้างนะคะ ลูกจะได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ 2 เราต้องไม่กั้นนะคะ ไม่สกัดกั้นความคิดของเขา ในทันทีนะคะ อย่างไร้เหตุผล หรือบางทีไร้คือใช้อคติของตัวเองนะคะ เป็นตัว หยุดความคิดของลูกแบบนี้อาจจะไม่ดีนะคะ เราต้องคิดดูก่อนนะคะ คิดดูก่อนว่าสิ่งที่เราทำไปจะส่งผลกระทบต่อลูกไหม นี่เรากำลังสกัดกั้นความคิดของลูกอยู่หรือเปล่านะคะ อย่างที่3นะคะ ถ้าเราอยากให้ลูกมีจินตนาการ เราต้องให้ลูกได้ทดลองค่ะ ให้ลองนะคะ คือปล่อยให้ลูกได้ลองผิดลองถูกบ้าง หากสิ่งนั้นจะช่วยให้ลูกพัฒนาตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราต้องปล่อยนะคะ 4นะคะ เราต้องให้โอกาสลูกได้เลือกค่ะ ให้โอกาสให้สิทธิ์แก่ลูกนะคะ ในการเลือกสิ่งต่างๆ ที่ตนเองต้องการบ้างนะคะ 5นะคะ เราต้องชี้แนะลูกค่ะ การชี้แนะนี้เป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ต่อลูกมากนะคะ ถ้าหากว่าเราพบว่าลูกเรากำลังสับสนนะ เดี๋ยวลูกเราก็จะเดินหลงทาง กำลังจะหลงทางแล้วแหละ ไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แบบนี้ให้เราชี้แนะลูกนะคะ ให้ชี้แนะ ไปในแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อลูกนะคะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่การชี้แนะแบบว่าควบคุมลูก อันนี้คนละอันกันนะคะ คนละเรื่องกันนะ ทีนี้ทุกคนทราบแล้วนะคะ เมื่อสักครู่ครูองุ่นให้แล้วว่า ถ้าเราอยากให้ลูกมีจินตนาการเราต้องทำยังไง ทีนี้เรามาต่อกันนะคะว่า ต่อไปเราต้องมีคุณสมบัติยังไงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีคุณสมบัติยังไงที่จะสร้างให้ลูกเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ